มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ ท่านประธาน
อืมก็กะว่าจะมาชวนผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศไปหาของอร่อยๆกินกันหน่อยค่ะ
โอ้โห ผมอุตส่าห์นั่งแปลเอกสารเป็นปึกๆเนี่ย จะตอบแทนแค่เลี้ยงกับข้าวมื้อนึงเนี่ยนะ
โอ้ก็เทียนเสนอเงินเดือนให้ครูพิรักษ์ครูพิรักษ์ก็ไม่รับเองนี่คะให้เทียนทำไง
โอ้ คุยกับคนรวยนี่มัน ลำบากเหมือนกันเนาะ งั้นขอคิดดูก่อนว่าจะคิดค่าจ้างเท่าไหร่ดี เอาแบบทีเดียวตั้งตัวได้เลยดีไหม
อืมก็ถ้ามันเป็นเงินของเทียนเองเทียนก็ให้ครูพิรักษ์ได้หมดตัวเลยค่ะ
ทำไมเทียนพูดแปลกๆนี่มันบริษัทเทียนนะ
ก็เทียนไม่เคยคิดว่าที่นี่เป็นของเทียนไงคะ เทียนกะไว้ว่าถ้าเกิดกุลชาติหายดีเมื่อไหร่ก็คงให้เขากลับมาดูแลที่นี่เหมือนเดิม